พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะ
ค่ะ
เสือมีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง ดินดีเพราะหญ้าบังหญ้ายังเพราะดินมีพี่น้องก่อนอื่นก่อนไปหนามาหลังกราบสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านโดยเฉพาะ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
หลังจากที่ว่าตอนนี้กำลังเป็นประเด็นละอุอยู่ในโลกโซเชียลพี่น้อง เกี่ยวกับนี่ละเรื่องเล่า ของ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซะไปแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องเฮามาเบิ่งความเคลื่อนไหว ของกลุ่มบ้านฮัก
ค่ะ
บ้านฮักใดพี่น้อง บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ซึ่งว่ากันว่าผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าใดก่อแอดมิน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ ล่าสุดพี่น้องเขาไปเยี่ยมยามเบิ่งเนาะทางด้านของบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็เห็นหลายๆโพสต์ล่ะพี่น้องแต่ว่าเราเห็นโพสต์นี้ก็อยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ทางบ้านฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ออกมาเคลื่อนไหวจังซี่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆคน พวกเฮากะฮักสถาบันองค์กรสาวน้อยทุกๆคน ถ้าบ่มีองค์กรหรือสถาบันสาวน้อยก็บ่มีลูกสาวของพวกเฮาทุกมื้อนี้ว่าซั่นอ้าวแล้วหลังจากที่ทางกลุ่มบ้านฮักมีการเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะลูกบ้านพ่อใหญ่ลูกบ้าน ลูกบ้านก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าจังใดแน่ล่ะ ถูกต้องเลยค่ะเห็นด้วย บางคนก็บอกว่านั่นล่ะครับคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์พี่น้องส่งสติกเกอร์รูปหัวใจแน่ รักทุกคนที่เป็นสาวน้อยจ้าเพิ่นว่า
ถือว่า
เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ทัศนคติดี
ค่ะถูกต้องครับรักอีหลาน้อยคือรักองค์กรสาวน้อยเหมือนกันว่าซั่น พอผู้ใหญ่พูดถูกต้องที่สุดอันนี้เป็นพูดของผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็น FC พ่ออีกท่านหนึ่งที่ หลายๆคนให้ความเคารพนับถือเพิ่นบ่ว่าลูกสาวสิเจอกับเรื่องราวอีหยัง FC พ่อ FC แม่คือ เกราะคุ้มกันให้กับน้องถือว่าเป็นด่านหน้าออกมาปกป้อง ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่ว่าได้ขึ้นกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็สิเห็นเรื่องราวของน้องเจอดราม่าต่างๆมากมายหลายอย่างพ่อใหญ่แต่ก็สิมี FC แฟนคลับนี่ล่ะ ออกมาปกป้องเนาะพี่น้องเนาะรวมถึงบรรดายูทูบเบอร์ช่องต่างๆที่ออกมาเฮ็ดคลิปปกป้อง น้องแล้วก็องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มื้อนี้เฮายังอยู่ที่บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งมีหลายบ้านพี่น้อง แต่ว่าบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ มีลูกบ้านกว่า 130,000 กว่าคน
ค่ะ
ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่เลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะแล้ว สำหรับผู้นำก็คือ ผู้ชายตัวเล็กที่หัวใจใหญ่จริงๆผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ซื่อดีดี ลาวคือสิบ่
ศูนย์
สูนจักเทื่อดอกคือ เพราะว่าหมู่ลาวสูน
หมู่ลาวสูนแล้ว
ลาวบ่สูน
ลาวก็เลยบ่สูน
เออ แม่น นั่นล่ะ ข่อยว่าสิไปถามอันทางบ้านฮักอยู่
ค่ะ ว่าจั่งใดพ่อใหญ่
ยังรับอีกบ่
รับหยัง
มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สิบ่มีผู้ซอยติ
อ๋อ มีกำนันอีกบ่จังซี่แม่นบ่
อันนี้แค่หมู่บ้าน
ว่าอันนี้แค่หมู่บ้าน
แม่น
บ่ทันได้เป็นฮอดตำบลว่าซั่นเถาะ
แม่นแล้ว
ถ้าตำบลจังสิเป็นกำนัน อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่
ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีผู้ซอย
ค่ะ
เออ บ้านใหญ่ปานนี้สิบ่ผู้ซอยสี่คนพุ้นบ่ อบต. อีกเด้แต่ว่า
ค่ะ
อบต. บ่ไปดอกบ่เป็น
เป็นหยัง
บ่มัก
บ่มักแนวใด
เอิ้นบ่ติง
อบต. เอิ้นบ่ติงแม่นบ่
เออ
อบต. เอิ้นบ่ติง อ้าว นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ตอนนี้ผู้ใดที่เป็น FC แฟนคลับติดตามก็สิฮู้ว่าได้มีเรื่องราวต่างๆ มากมายพี่น้อง แต่ว่าทางด้านของบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าจั่งใดล่ะพ่อใหญ่ รักลูกสาวแล้วก็รักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นทัศนคติที่ดี
แม่น
แม่นบ่ ทัศนคติที่ดี แล้วตอนนี้ข่าวดีพ่อใหญ่ ได้ยินข่าวแว่วๆ สำหรับกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ได้ยินข่าวแว่วๆ ว่ามาลัยเริ่มเปิดแล้วเด้ มาลัยวันปิดฤดูกาล
วันปิดฤดูกาล
วันปิดฤดูกาลลูกสาวหล่า ตอนนี้ก็เห็นหลายๆ บ้านหลายๆ ช่องเนาะ พากันมีการเตรียมนี่แหละสำหรับมาลัยวันปิดฤดูกาลอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วพ่อใหญ่ เชื่อว่าปิดฤดูกาลปีนี้ปังแน่นอน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โอ้ ฤดูกาลที่แล้ว
มาลัยล้านแตกอีกแน่นอน
บ่ธรรมดาเด้
ค่ะ
เออ แล้วบ้านหลังนี้เป็นตาย้าน
เอาแนวใดพ่อใหญ่
ว้าย ปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาล พากันเหมารถมาเว้ย หาหม่องจอดสิบ่ได้
บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋ง จังซี่แม่นบ่
แม่น
อ้าว
เออ แต่ละบ้านนี่ ค่ะ มีแต่ว่ากันว่า โอ้ย เป้าหมายเดียวกัน ฮักลูกสาว
ค่ะ
นั่นล่ะ แล้วบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เพิ่นสมาชิกเพิ่นมาหลาย เออ มารถทัวร์จะเป็นจักคัน ปีกายนี่ก็ได้เนาะ
เอาใส่เข้ามารถบัสซะพ่อใหญ่ เอารถบัสซะ ใส่เข้ามารถทัวร์ข่อยย้านว่ะ
เป็นหยัง
เอาจักแล้วข่อยได้ยินคำว่าทัวร์แล้วข่อยย้าน ก็เป็นหนาวๆ
ไปจอดไสก็จอด แต่ว่าอย่ามาจอดบ้านข่อย
บ่
คันรถทัวร์
เอารถทัวร์อันบ่
บ้านข่อยแคบ บ่มีหม่องจอดดอก
แม่นบ่
อีหลี
บ้าน หน้าบ้านแคบ บ่มีหม่องจอดรถ
เออ แล้วทัวร์ ข่อยก็บ่ให้จอดง่ายๆ พร้อม
แม่นบ่
ข่อยบ่อนุญาตให้ผู้ใดมาจอดรถทัวร์
เชิญป้ายหน้าจังซี่บ่
แม่น
เชิญป้ายหน้า
ขอบ่มี
ขอบ่มี
บ่มีหม่องยอง
บ่มีหม่องยอง
อย่ามาจอดแถวบ้านพญาผาน
เอา อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มบ้านฮักเนาะพี่น้องเนาะ ที่ฮักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็รักลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีหลีพี่น้อง หลายๆ เรื่องหลายๆ ราว เห็นเพิ่นเวลาลูกเต้าเจอกับปัญหา เพิ่นก็สิออกมาคอยปกป้องนี่ล่ะ แล้วก็มีวาระพิเศษต่างๆ ถึงบ่มีวาระพิเศษ เวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ทางกรุงเทพฯกรุงไทย เพิ่นก็สิมีมาลัยไปฝากไปต้อนลูกสาวเป็นประจำ สำหรับกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่น
ถือว่าแต่ละคนก็น่ารักพ่อใหญ่ อบอุ่นเสมอสำหรับบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วเมื่อคืนนี่เป็นจังใด บรรยากาศคือว่าคนอะหยะคักแท้อยู่ย่างตลาดกาฬสินธุ์เมื่อคืนนี่
คนอะหยะบ่อะหยะก็บ่รู้ละ แต่ว่าถ้าถามเรื่องบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นจังใด
ฮ้อน
ฮ้อน
มื้อคืนนี้รู้สึกว่าสินค้าขายดี
แนวใด
เวลาไปเบิ่งหมอร้องหมอลำเด้ออีหลี
ค่ะ อีหยังพ่อใหญ่
คันบ่อยากเสียเงิน 25 30 เอาไปแต่เฮือน
อีหยัง
วี
วี
พัดนั่นแหม
เออ
เออ ขายดิบขายดี เพราะว่าอากาศมันฮ้อนอีหลีพี่น้อง ฮ้อนอบอ้าวตอนนี้
ค่ะ
ว่ากันว่าผมเชื่อว่าแทบทุกภาคนั่นล่ะ เออ แล้งอีหลีปีนี้
ค่ะ
จักสิเป็นจังใด ย่านได้เอาบุญบั้งไฟใหญ่อยู่ดอกปีนี้
บุญบั้งไฟเดือน 6 นี่บ่
แม่น นั่นล่ะ เอ้า
แล้วอันมื้อแลงนี่เพิ่นเล่นอยู่ไสพี่น้อง ไปฮอดแล้วตอนนี้ อบต. ไทยเจริญ ตำบลไทยเจริญ อำเภอปากคำ จังหวัดบุรีรัมย์ พ่อใหญ่ มาแล้ว มาแล้ว ทีมงาน
สถานที่แสดงคืนนี้
ค่ะ
โอ้ เดิ่นใหญ่เด้นี่
ค่ะ
เดิ่นใหญ่ เดิ่นใหญ่ กว้างขวางขนาดเลยพี่น้อง สนามบอลบ่หรือหยังก่อนนี่ อบต. โอ้ อยู่ อบต.
อบต.
โอ้ ลานกว้างเด้นี่
ค่ะ
สุดยอด สุดยอด อ่ะ ว่ากันไป เว้าเรื่องฝนบ่มีแน่นอนละช่วงนี้ เออ มีแต่ฮ้อน เออ บัตรราคา 120 เด้อพี่น้องเด้อ คืนนี้พบสาวน้อยเต็มวงแน่นอน
ค่ะ
อ่ะ แน่นอนนอนแน่พี่น้อง ช่วงปลายเดือนไปนี่ก็สิขึ้นทั่วทางภาคกลางอีกแล้ว
ค่ะ
เออ คิวงานแรกกะพี้เลย วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 1 เหรอ วันแรงงาน
วันแรงงาน
แม่น คิวงานของกำนันแกะ
เล่นอยู่
ไปทำการ
ปทุมธานีแม่นบ่
แม่นแม่น
เล่นอยู่ปทุมธานี
แถวนวนครไป
เป็นจังใดมื้อคืนคือได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาลัยล้นคออีกแล้ว นั่นล่ะ สุดยอดอีหลีพี่น้อง อ้าว สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมถึงนี่ล่ะกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นั่นล่ะ กำลังใจที่ดี ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับลูกกับเต้า
สุดยอด สุดยอดพี่น้อง
ค่ะ
ตะเว็นยังแยงอยู่ ขนาดเข้าฮ่มใหญ่ๆ เด้นี่ หนีอันฮ้อนออกมาท่งนาพี่น้อง
ค่ะ
แล้วสำหรับก่อนสิจากลาพี่น้องไป พี่น้องออกมาเตือนภัยพี่น้องจักหน่อย เพราะว่าตอนนี้ระบาดหลายมิจฉาชีพ
เอาแนวใด
ฮะ
แนวใด มิจฉาชีพอีหยัง
มื้อวานมื้อก่อนข่อยก็ไล่หนีไปหลายรายแล้ว
มาหาตั๋วผู้เฒ่าบ่
หาตั๋วเบิดคู่ไว้นั่นล่ะ
เอาแนวใดอีก
มาขายอาหารจำพวก ตากแห้ง ตากแดด แดดเดียว โดยเฉพาะบ่ว่าสิเป็นปลาแดดเดียว เนื้อแดดเดียว พี่น้อง ตอนนี้อย่าไปเชื่อ
เอาแนวใดพ่อใหญ่
ผมจับเบิ่งแล้ว
เออ
โอ้ คันแดดหนึ่งนี่ติ แห้งขอบคอ คันอากาศจังซี่ แสดงว่าจะตากบ่ถึงเคิ่งแดด เออ เพราะว่าอากาศมัน โอ้ย
บ่พอแดดว่าซั่นเถาะ
บ่พอแดด
บ่พอแดดสิมาตั๋วว่าอาหารแดดเดียวนี่บ่แม่น
แม่น ต้องชัดเจนกับผู้บริโภคจักหน่อย
อ๋อ เออ เป็นอาหารครึ่งแดดจังซี่บ่
ถ้าตากก็ว่าปลา
ปลาครึ่งแดด
ปลาครึ่งแดด เนื้อครึ่งแดด เนื้อ 4 ชั่วโมง เออ จังจะสว่าเนื้อแดดเดียว คันแดดหนึ่งมาตั้งแต่พี้เลยเด้
อัน 4 ชั่วโมงไหม้แล้วพ่อใหญ่ บ่เหลือดอกอากาศจังซี่
แห้งอีหลี
ซั่นเนาะ ตากพอ 4 ชั่วโมงนี่
แล้วระวังไฟปงไฟป่าพี่น้อง ค่ะ ช่วงนี้ เออ เอา สำหรับมื้อนี้จากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง เออ นั่นล่ะ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ